ให้รับผิดชอบ ในเรื่องของการอำนวยความสะดวกของสนามมวยนะครับ เรารู้กันแต่ว่าตอนนี้ นะครับ สปริงนิวเป็นสถานีที่ออกอากาศ เราก็จะยืนยันว่าตอนนี้สนามมวยที่ใช้จัดการแข่งขันยังใช้อยู่ที่อิมพีเรียล เวิลด์ลาดพร้าวหรือบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ เหมือนเดิมแต่ได้มีการปรับปรุง renovate สถานที่ใหม่นะครับ ในเรื่องของ ที่นั่งคนดูนะครับสำหรับผู้ชมที่มาชมเป็นประจำ เพราะ ในการที่มวยจัดการแข่งขันภาคเช้าเนี่ยนะครับ การอำนวยความสะดวกในเรื่องของสนามมวย ทางผมเองก็ได้กำชับทีมงานให้ดูแลเป็นอย่างดี และก็รายการนี้ก็ไม่ได้เก็บค่าเข้าชมนะครับ เหมือนเดิมอย่างที่ อัศวินดำทำเสมอมา ส่วนในเรื่องการอำนวยความสะดวกในสนามมวยก็ในเรื่องการรักษาความปลอดภัย นะครับหนึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องเคร่งครัดนะครับ ต้องอำนวยความสะดวกกับผู้เข้าชม รวมทั้ง คณะกรรมการ การตัดสินของสนามมวย ทางท่านผู้การเสวกและคุณสัญญาก็ได้คัดสรรคณะกรรมการห้ามมวย รวมทั้งหัวหน้าคณะกรรมการตัดสินนะครับ คือท่านอาจารย์ สุรัตน์เสียงหล่อวันนี้ท่านก็มาด้วยนะครับ ให้มาตัดสิน แล้วก็ควบคุมการแข่งขัน ซึ่งถือว่าเป็นคณะกรรมการการตัดสินที่ ได้รับความน่าเชื่อถือที่สุดในปัจจุบันนี้ ในส่วนของผมก็จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่นะครับ ส่วนเรื่องการจัดคู่มวยโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันประกบคู่มวยเนี่ยท่านผู้การเนี่ย ท่านดูกับคุณสาธิดา ซึ่งได้รับ นะฮะการไว้วางใจแล้วก็ได้รับนะฮะ เขาเรียกอะไร การตอบรับอย่างดีจากทั้งโปรโมเตอร์ทั้งลุมพินีและราชดำเนินซึ่งก็นั่งอยู่ในที่นี้ด้วยทั้งคุณมิตรนคร คุณโบ๊ทนะครับซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ใหญ่ของฝั่งลุมพินีรวมทั้งนะครับเสี่ยโอเคของราชดำเนิน และหัวหน้าคณะอีกหลาย ๆ คณะนะครับ ผมก็ขอตอบว่านะครับสนามมวยศึกอัศวินดำสปริงนิวก็ถ่ายทอดสดที่ นะครับสนามมวยอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวเวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกานะครับ ก็จะมีคู่มวย ก่อนเวลานะครับอาจจะมาได้แต่ 10 โมงครึ่ง แล้วก็หลังจาก 13 นาฬิกาแล้ว นะครับ ถ้ามวยไม่น็อกก็ยังมีมวยให้ดูต่อนะครับ สำหรับผมก็คงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ยังอยู่กันที่อัศวินดำนะครับ ถามน้องเอมบ้างนะครับโหวันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจกันเพียบเลย ไม่มีเสียงแฟนคลับเลยเหรอครับ นะฮะ
วันนี้เสียงเบาๆเกรงใจใช่ไหมคะขอทีนึงได้ไหมคะให้คุณพ่อด้วยค่ะ
บ้า
ค่ะ
จะขอให้ผมด้วยก็เกรงใจนะ <laughs> ถามน้องเอมนะครับซึ่งต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะครับในวงการมวยนะครับในฐานะโปรโมเตอร์หญิงนั่นเองนะครับครั้งนี้นะครับเตรียมการอย่างไรบ้างสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ครับ
จะบอกว่าจริงๆคนอาจจะติดภาพลักษณ์มวยต้องคู่กับผู้ชายมาตลอดนะคะแต่หนูอยากจะบอกว่าส่วนตัวหนูแล้วหนูรู้สึกว่าผู้ชายผู้หญิงไม่ได้ต่างกันเลยเพราะว่าหนูเกิดมากับค่ายมวยแล้วก็ซึมซับสายเลือดความเป็นมวยไทยตั้งแต่หนูเด็กๆเลยค่ะฉะนั้นรับประกันได้ว่าการจัดมวยคู่มวยทุกคู่นะคะสืบทอดจากคุณพ่อต้องมันต้องยุติธรรมแน่นอนตามฉบับของศึกอัศวินดำค่ะแล้วก็ อยากจะบอกว่าภาพของหนูตอนนี้อาจจะเป็นนักร้องร้องเพลงแต่ลึกๆแล้ว เรามาจากคำว่ามวยไทยนะคะแล้วก็เลยตั้งใจไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าไม่ว่าความฝันเราจะเป็นเกี่ยวกับร้องเพลงจะไปเรียนไม่ว่าจะเรียนเกี่ยวกับด้านอะไรมาสุดท้ายแล้ว ความตั้งใจก็คือทำให้มวยไทยอยู่คู่กับคนไทยไปให้นานที่สุดไม่ว่าจะในเป็นรายการมวยหรือว่าเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยหนูตั้งใจค่ะเพราะว่ามวยไทยมันเกิดขึ้นมากับคนไทยเป็นมรดกของคนไทยดูมวยไทยที่ไหนก็ไม่เหมือนดูที่เมืองไทยก็เลยตั้งใจไว้ว่าทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่กับลูกหลานเราไปนานที่สุดค่ะก็ต้องขอบคุณทาง Spring News มากๆที่ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แน่ นะครับผม
ขอเสียงแฟนคลับอีกนิดนึงค่ะ
<laughs> เอามาเผื่อผมด้วยก็ได้ <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับคือทุกท่านเนี่ยก็ได้รับทราบข้อมูลกันไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับคู่มวยคู่เด็ดนะครับซึ่งจะเป็นการ นะครับให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ4คู่ที่จะมาประเดิมเปิดศึกในวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนนี้ ที่จะได้ครับ
ก่อนจะเปิดคู่มวยเนี่ย
ครับ
แหมมันอดไม่ได้ขอพูดอีกนิดเถอะ
<laughs> ได้ครับ
เขาบอกเสวกเนี่ยอย่าให้จับใหม่ <laughs>
<laughs> มีคนยืนยัน
คือก่อนอื่นนะก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะทางบริษัทโรซ่า ของคุณสุวิทย์ ครับปรบมือให้ท่านด้วยครับ ท่านมาเป็นสปอนเซอร์ หลัก ให้กับทาง สปริงดำ อัศวินดำ
อัศวินดำ
สปริงดำ
สปริงนิวส์นะครับ
มาจริงๆคนอายุมากก็อย่างเงี้ยเนาะ อยากจะรู้ว่าเราจำกันได้หรือเปล่า ก็และก็รอซูอยากจะอ่านรอซู รวมทั้งโกแก่ ผมเรียนอย่างนี้นะไม่ใช่มีแค่นี้เท่านั้นนะ นี่เตรียมการสั้นๆไม่ว่าจะเป็นคาราบาวแดง หรือว่าอันตาซินทีพีไอ ยังมีอีกหลายตัวหรือจะ
เรียนซี่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นสินค้าลูกค้าเก่าวินดี้อะไรก็มาช่วยกัน ผมยืนยันว่าวง รายการมวยเนี่ย ทีวีเนี่ยถ้าขาดสปอนเซอร์สนับสนุนแล้วไปไม่รอดหรอก แล้วก็เราจะอยู่ได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่สปอนเซอร์แต่สปอนเซอร์ เขาจะสนับสนุนเราได้อย่างไร ถ้ารายการของเรามันไม่ดี สิ่งที่จะยืนยันให้กับสปอนเซอร์และให้กับแฟนมวยโดยเฉพาะพวกมวยหูมวยตู้ไม่ว่าจะเป็นยุทธศักดิ์ หรือว่าบักโจโคราชเซียนอู เตี้ยหรือว่าปรีดาซึ่งมากันเต็มพรึบไปหมดวันนี้ เวกปลื้มใจจริงๆรวมทั้งนะ สื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไม่ว่าจะเป็นมวยตู้มวยสยามซึ่งตรงนี้มันหายาก และถือโอกาสตรงนี้นะครับ ว่าวันนี้มันเป็นการพิสูจน์ว่า เราได้รับการช่วยเหลือเราได้รับการร่วมมือจากโปรโมเตอร์จริงหรือไม่จากค่ายใหญ่จากค่ายศึกเพชรยินดี วันนี้ ส่งลูกชายมาเลย เสี่ยโบ๊ท ไม่ว่าจะเป็นมิตรนครวิทยาซึ่งเมื่อคืนนี้เองสดๆร้อนๆเก็บค่าดูได้เกือบ2 ล้านบาท แต่ยอมตื่นเช้าหน่อยมา เพื่อมาคุมนักมวยซึ่งจะมาโชว์วันนี้ส่วนจะเป็นใครบ้างอย่างไรตามฟังจากท่านโฆษกครับพิธีกรครับ
ได้ครับผมแต่ว่าถ้าจะให้ผมพูดประกบเนี่ยอาจจะไม่ได้อารมณ์เท่าไหร่นะ อาจจะไม่ได้อารมณ์เท่าไหร่นะวันนี้มีมืออาชีพนะฮะมาประกบมวยโชว์เลยนะครับเชิญเลยครับนะฮะคุณปิยะนะครับตระกูลราชแล้วก็คุณเทพิทักษ์นะครับจันทร์สุเทพนั่นเองนะครับเชิญเลยครับ
ยินดีครับยินดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมแถลงข่าววันนี้ อัศวินดำของจริงต้องสปริงนิว
นี่ เขามาจากบ้านเยอะ คล้องจองกันมาจากบ้านเยอะเก็บความผิดหวัง
ชำเลืองคู่มวยเดี๋ยว ใส่กระเป๋าหลังไว้ได้เลยชื่อคู่มวยวันนี้โอ้โหเจ็บจริงๆ
เดี๋ยวสิคุยกันนิดนึง
ว่า
พี่เบกเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนัดพบเทพิทักษ์ที่ปูมุ้ยกี่ ผมก็งงตำรวจเรียกไป เฮ้ยไปก็ไปวะ เทพิทักษ์ตอนนั้น อ่านข่าวกีฬาช่อง 9ดังมาก โทรทัศน์ทองคำ พี่เบกเชิญพบ เทพิทักษ์มาพากย์มวยอัศวินดำผมหน่อย
ชอบ
ผมเป็นนักบอลทีมชาติ ผมไม่เคยเข้าสนามมวยเลย พี่เวกเชิญไปภาคมวย บอกพี่เวกทำไมเอาผมไปภาคมวย
อ๋อ
ผมว่าคุณไม่รู้เรื่องมวยอ้าวทำไมอ่ะ
ดีเขาไปชวนให้ไปชกมวยเลยเห็นเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
คุณจะได้ไม่ส่งซิกเขาบอกกันนะ
ใช่
ผมก็แกล้งผมไม่อยากพากผมก็ขึ้นค่าตัวผมเป็นนักพากย์มวยที่แพงที่สุดในประเทศไทยครับปรบมือหน่อยนะครับ พี่เอกสู้นะครับเพราะผมไม่อยากพากย์ แต่ที่ผมรับปากพี่เอกพากย์เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เทพิทักษ์ข้อหนึ่งนะ คุณอย่าชมผม
ยังไงนะอีกทีดิ
คุณอย่ามาโปรโมทผมคุณไม่ต้องมาชมว่าสเวเก่งอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อ อืม
ผมรับตรงนี้แหละครับเพราะว่าถ้าไม่เก่งจริงผมไม่พูดหรอกครับ แต่วันนี้ผมโชคดีครับที่พี่เวกไม่ได้มาพากย์ด้วยไม่งั้นเราไม่ได้พากย์
อ๋อ
พูดได้รับเสียงปรบมือตลอด อ่ะ
30 ปีแห่งความหลังฉันยังจำได้
นั่นมันคุณผมมัน20 กว่าปี
คู่มวยครับวันนี้
เปิดเวทีให้น้องเขามา
ได้
วันนี้มาเลยมาจากต่างประเทศด้วยนะครับผมขอเชิญนักมวยต่างประเทศครับไคโตะวอวันชัย มาไหม มาแล้วครับ ฮาจิเมะมาสเตะ มาแล้วครับโอ้ของจริงเลย
ดูครับ ผมเป็นอะไร
Can you speak Thai? No. ผัดผง
ต้องดูคู
เดี๋ยวผมก็โดนชกกันได้
่ ปราบกรเขาครับ
ไคโตะ
ฮะ
เจอใคร
เจอเพชรยโส ดาบรันสารคาม
นี่ ดูสัดส่วนครับ โดยเฉพาะดั้งจมูก
อันนี้
วุฒิศักดิ์ก็บอกนะดั้งจมูกนะ
ไม่ใช่ใช้บริการเยอะไปหน่อย
คู่นี้คู่แรกครับเป็นคู่ถ่ายทอดสดที่เราจะประเดิมสปริง อัศวินดำสปริงนิวส์นะครับ ส่วนต่อไปคู่ที่2ครับยอด ET ปตทท้องทวี มาแล้วครับ
แถม
ตามนะ โอ้โห
ยอด ET
ร้านเดียวกันหรือเปล่าไม่ทราบดูหน้าผาก
ไม่ใช่ เพิ่งเจอสอบอาทิตย์ที่แล้ว
เจอเหมือนกัน
วันนี้หนักใจนะครับ เจอกับแหลมคมจ่ายุทธกองสืบครับ
มาอย่างนี้ผมพอสู้ได้
พอได้
แต่คู่ต่อไปไม่ไหว
ทำไมฮะเหตุผล
132 ปอนด์
แต่เขามีต่อน้ำหนักนะครับคุณ
ใช่ไหม
ใช่
เพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตดูครับ
132 ปอนด์ครับ
โอ้โห
ให้ครูชกบอกถ้าคุณแน่จริงเอาไปเลย134ยอดทวนทองเพชรยินดี
โอ้โห
คาเดมี่บอกว่าด้วยความพร้อมเต็มที่ครับ
ผมสังเกตอะไรบางอย่างปิยะ
ทำไมครับ
หน้าตาหล่อกว่าพระเอกไอ้ ครูบ้านนอกมาก่อนนะ
คนไหนฮะ
คนมีหนวดเนี่ย
เหรอฮะ
คู่ที่4ครับ
ครับ
2 ชั่วโมง4คู่เป็นอย่างน้อย เพชรนิยม FA Group 109 ปอนด์มาแล้วครับ
โอ้โห เจอกับยิ้มสยามนครเมืองเดชครับคนนี้ไม่มีเสียใจ ยิ้มสยามตลอด มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นสักครู่ไหมครับสำรองคุณเทพทัศน์
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่เป็นไรแต่วันนั้นมี วันนั้นมี
นี่แหละคู่มวยที่ เราจะประเดิม อัศวินดำสปริง